มันจะมีฤทธิ์เดชแค่ไหนกัน เป็นแค่ผีหรืออาจมาสู้กับอาคมของข้า หมอผีไม่รอช้าขึ้นเรือหางยาวออกไปกลางแม่น้ำโขง พอออกจากฝั่งได้ไม่ไกลนัก หมอผีก็เริ่มเอาประทัดที่ถ่วงด้วยดินเหนียวขึ้นมาบริกรรมคาถา เสร็จแล้วก็หย่อนประทัดนั้นลงไปในน้ำ ไม่นานประทัดนั้นก็ระเบิดขึ้นเสียงดัง สุดท้ายหมอผีจึงได้ใช้เท้าจุ่มลงไปในน้ำและพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงเย้ยหยัน มึงก็อยู่ได้แค่ที่ต่ำต้อย อยู่ได้เพียงแค่ใต้เท้ากูเท่านั้นแหละ อย่าริอาจมาเทียบอาคมกับกู พูดยังไม่ทันขาดคำ มือดำเมี่ยมก็โผล่พ้นน้ำขึ้นมา กระชากขาของหมอผีจนตกเรือจมหายไปกับสายน้ำ ข่าวการตายของหมอผีนั้นได้แพร่กระจายไปทั่ว